สวัสดีครับ มาพบกับผมเสี่ยนิกล้มโต๊ะ ประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2565 เราไปกันที่ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คู่ระหว่าง AEK ลานาคาพบกับเมทัลแลนด์ เตะเวลา 4 ทุ่มครึ่งของวันนี้ AEK ลานาคา 10 เกมเยือนหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เก็บผลเสมอมาได้ในเกมแรกจัดว่าดีมากๆ และฟอร์มโดยรวมถือว่าดีอยู่ เมทัลแลนด์ 10 เกมหลังเยือนสุดชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 3 เปิดลีกมา 2 เกมฟอร์มแย่พอสมควร เสมอ 1 แพ้ 1 แต่ผลงานรวมๆก็ยังถือว่าไม่น่ากังวลเท่าไหร่ เกมนี้เป็นนัดชี้ขาด เมทัลแลนด์ก็ยังถือว่าแข็งแกร่งอยู่ น่าจะบดและใช้ประสบการณ์เอาชนะได้ไม่ยาก ทีเด็ดเมทัลแลนด์ก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดคืนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ